สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่งมุมทำงานหรือโต๊ะทำงานผม การวางแผนการจัดการช่วงเช้า จากงานหลักแล้ว ว่าสิมีงานเสริมอิหยังเข้ามาผมสิมานั่งวางแผนนั่งจดนั่งจัดการกับมุมนี้ครับ มุมโต๊ะทำงาน นี่ครับโต๊ะทำงานของสจุดสฟาร์มหมูของครัวไทยยโสนี่ครับอยู่หม้องใดเราก็สามารถ เอานำคำเอ่อเขาเรียกว่าการจัดการเข้ามาใส่ได้ครับ ถึงจะเป็นองค์กรน้อยๆของเฮาถ้าเฮานำพวกนี้เข้ามาใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็สิง่ายแล้วก็สิบ่เมื่อยแล้วก็สิมีแบบแผนในการเฮ็ดงานครับเฮาสิได้งานบ่ซื่อครับเฮาสิได้งานบ่แม่นว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ละมื้อมื้อมื้อบ่มีจุดหมาย มื้อนี้เฮาก็มาตั้ง goal goal ก็คือจุดมุ่งหมายว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้แล้วก็เฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จ อย่างน้อย สักแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่เฮาต้องตั้งจุดมุ่งหมายเฮาก่อนว่าเฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ พอเฮาสำเร็จแล้วมันก็สิบ่ต้องมาตามเก็บทีหลัง ครับเฮ็ดเป็นหน้าเป็นหน้าไปแต่ละมื้อแล้วงานเฮาสิออกมาดีครับผมรู้จักคำว่าการจัดการครับนี่ผมก็เอาประสบการณ์จากบริษัท ไอ้เก่าที่ผมเคยเฮ็ดงานมามาใส่ครับเพิ่นสอนมาตอนแรกผมก็บ่เอาหรอกครับพวกนี้ผมก็ บ่ค่อยรับรู้หรอกครับบ่ายพอมาเฮ็ดของเจ้าของอีหลีก็บ่ายมันก็ซึมซับเข้ามาเออย่างผ่านเพิ่นได้ยินเพิ่นพากันเว้ากันแหน่ พวกอ้ายพวกชายพวกหัวหน้าเพิ่นก็พาเว้าก็เข้าหูแหน่บ่เข้าหูแหน่ครับผมสิเป็นคนมักลั่นครับ <laughs> ก็เลยนะพอมาเฮ็ดของเจ้าของก็ต้องนำประสบการณ์ตัวนั้นที่อยู่ในหูผ่านแหน่นิดนี่บ่ผ่านแหน่นะครับมามาใส่แล้วมาประยุกต์ใส่ของเจ้าของ มื้อนี้โปรแกรมผมก็สิมี ก่อนเข้าไปเข้าผมก็สิมาวางแผนไว้ก่อนโปรแกรมผมก็สิมี ฉีดวัคซีนหมู คอกหมูสิบสี่ตัวที่ผมเอาขึ้นอนุบาลนะครับมันครบกำหนดฉีดอหิวา อืมวัคซีนอหิวาป้องกันโรคครับบ่ให้มัน อ่า เป็นโรคครับเพื่อป้องกันไว้ครับ นี่โปรแกรมหมูโปรแกรมวัคซีนหมู ผมก็ศึกษามาจากในตำราในผู้มีประสบการณ์บ้าง ในคลิปในช่อง Facebook นี่นะครับที่ออกมาก็คือความรู้หม่องใดก็เข้าไปเสมอความรู้บ่ต้องไปหาในโรงเรียนก็ได้ครับ หามีซุหม่องครับมีซุทั่วซุมื้อนี่เขาเรียกว่า เทคโนโลยีมันถึงหมดแล้วครับมาเรียนรู้เอาครับ ในโรงเรียนก็เป็นความรู้อีกแบบนึงนอกโรงเรียนก็เป็นความรู้อีกแบบนึงมันมีหม่องหม่องมันดีสู้หม่องครับคำว่าความรู้ เฮาบ่ได้ แบกไว้มันก็บ่เมื่อยครับแค่เฮาเก็บไว้ ในสมองเฮาในไอ้ ในความคิดของเฮาอืมมันก็บ่เมื่อยเฮาบ่ได้แบกครับบ่ได้แบกหาไว้ซุมื้อหาไว้โลดครับความรู้แต่ก่อนผมก็ขี้คร้านเรียนครับ ผมก็จบแค่ปวสนะครับแต่ผมไปจบกรุงเทพมา อืม สุดท้ายก็ได้กลับมาเฮ็ดอาชีพเก่าของพ่อกับแม่ที่เคยเฮ็ดมาแล้วก็มาต่อยอดอาชีพของพ่อกับแม่ที่อยู่คูขันครับผม เนี่ยผมก็สิมาเมื่อนี้ก็วัคซีน ผมจะฉีดช่วงเช้า อืมผมไปกินข้าวแล้วผมก็สิไปซื้อแล้วก็ อ่ามาฉีดครับ อ่าเพราะว่าเขาห้ามฉีดเกิน หมูนี่ห้ามฉีดเกิน ให้ฉีดเช้าครับแลงอย่าฉีดกลางเว็นมันร้อนครับเป็นอันตรายกับหมูครับก็สิฉีดช่วงเช้า มาก็สิไปอ่า อันที่สองงานเสริมก็สิโปรแกรมวัคซีนผมมื้อนี้ก็สิ ฉีดพาโว ให้แม่หมู อ่า คลอดหลังคลอดสองอาทิตย์หรือสิบสี่มื้อนี่คือครบพอดีครับคอกสองถือว่าออกสิบเอ็ดตัวแล้วครับไอ้นี่สิวัคซีนตัวนี้ก็สิเป็นการป้องกัน เป็นมัมมี่ ตุยในท้อง ออกมาตุย กัน สุยางครับเกี่ยวกับ ระบบ ของหมูครับว่าให้หมูเป็นมัมมี่หรือโตดำเปื่อยในท้องนะครับผมบอกเสื้อครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังมือใหม่ครับเมื่อนี้มาผมมาวางแผน โปรแกรมมือนี้ก่อนตั้งโกตั้งจุดมุ่งหมายก่อน แต่คลิปนี้ที่ เฮ็ดให้เบิ่งนี่บ่แม่นว่าผมมาอวดมานั่นนะครับว่าผมมีความรู้ครับผมมาแนะนำครับเพื่อเป็นแรงผลักดันในการไผสิมาอยู่บ้านไผสิเกษียณเป็นอาชีพเสริมได้ครับ ไอ้ที่ผมว่านะครับในคลิปก่อนๆว่า ไอ้ราคาหมูมันขึ้นขึ้นลงลงครับแล้วถ้าเขาจับจุดมันได้ ถ้าเขาจับจุดมันได้ยามใดเขาก็สามารถมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงเขาได้ครับเป็นอาชีพหลักชนิดหนึ่งที่ดีครับ ข่าวหลายเขาก็จะไปเสพมันหลายข่าวครับเพราะว่าเฮ็ดให้เขาท้อครับ อิหยังบ่ดีเขาก็ปล่อยวางมันบ้างเขาก็เอาแต่สิ่งดีๆคิดบวกไว้ครับชีวิตจะมีความสุข ถ้ามีความถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือ มีความรู้สามารถนำไปใช้ได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ครับถ้าใครมีดาวก็ส่งดาวไปด้วยครับการดาวจากเอ่อยังก็เฮ็ดช่องเขาเอิ่นยังก็คีคีเอเตอร์มืออาชีพหรือยังสักอย่างเนี่ยเฮ็ดมาผมก็ไปเฮ็ดไปตามเขาเจ้าแล้วครับ มีหยังมา หา มีความรู้กับแบ่งปันครับมีหน่อยกับแบ่งปันน้อยเอาไปประยุกต์ใช้ครับฝากไลค์ฝากแค่กดติดตามครัวไทยยโสในเด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเนี่ยหารีโมทที่เราอีกแล้วครับนี่ <laughs> ติดวะ